สวัสดี Free Day เพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็ อาจจะไม่ได้ทำคลิปมาแบบสักพักใหญ่เพราะว่า ไม่ว่างเลยจริงๆ รู้สึกรู้สึกยุ่ง <laughs> รู้สึกยุ่งมากนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็รู้สึกว่าโอเค คิดเองว่าว่างแล้วนะคะ <laughs> คิดเอง อืม ก็เลย ว่าจะมาลองทำเค้กช็อกโกแลตลาวาดูนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะไหวไหม ไม่รู้ว่าวัตถุดิบเราจะรอดหรือเปล่านะคะ เพราะว่าคือบอกตรงๆคือจริงๆเราไม่ได้แบบ ถนัดทำเค้กเนาะ คือไม่ได้ถนัดทำอะไรเลยนั่นแหละ แค่แบบเอออยากลองทำดูเฉยๆ แล้วก็ไม่รู้ว่าพวกเออวัตถุดิบเราจะพร้อมไหมนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองหาดู แล้วก็ เออ จริงๆแล้วอะ ไอ้พวกช็อกโกแลตลาวา มันจะต้องเป็นแบบ เหมือนที่ที่เคยเห็นมันก็จะเป็นลาวาแบบ จากในตัวเค้กใช่ไหมที่มันเยิ้มๆอะแต่ว่าอาจจะ ทำสูตรดัดแปลงนะคะ ซึ่งอาจจะไม่ได้แบบเยิ้มแบบนั้นเนาะแต่ว่าก็จะอาศัยซอสราดเอานะคะ เยิ้มจากซอสเอานะคะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตไปลองหาวัตถุดิบดูก่อน แล้วก็ค่อยว่ากันนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ แล้วตอนนี้ก็หาวัตถุดิบมาได้ คิดว่าค่อนข้างโอเคแล้วล่ะ อาจจะไม่ใช่แบบ original นะคะ ก็ดัดแปลงเอาเท่าที่เรามีเนาะ แล้วก็นมอ่ะ อาอิงมีเป็นแบบ นมแพะอ่ะ มันใช้ได้ปะวะ เขาใช้นมแพะทำเบเกอรี่กันไหมอ่ะ ขออนุญาต ขออนุญาตเลยแล้วกันนะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย มันต้องใช้เท่าไหร่วะ ไม่รู้ กินก่อน อืม ใครที่แบบเคยทานนมแพะอาจจะรู้สึกว่าแบบขาวๆนิดนึงเนาะ วันนี้เรามีอันนี้ ใส่ก่อน อืม นี่ค่ะเป็นตัว ช็อกโกแลต แบบเหรียญนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาใช้ด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้คือไม่ค่อยกล้าทำอะไรที่ว่าใช้ช็อกโกแลตแบบนี้ เป็นเป็นลักษณะอย่างนี้ เพราะว่ามันเป็นเขาเรียกอะไรช็อกโกแลต compound ป่ะ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ไขมันแบบไขมันโกโก้อะเออ แต่ว่าอันนี้เป็นไขมันโกโก้ ซึ่ง อาอิงเลือกมาที่ dark ประมาณห้าสิบ ซึ่ง ขออนุญาตอีกทีนึง ไม่ ไม่เคยไอ้นี่เหมือนกัน ไม่เคย ไม่เคยซื้อเหมือนกัน จากห้าสิบยังหวานอยู่เลยอะ แต่ว่ามันเป็นแบบไขมันโกโก้ไง ก็เลย ก็เลยลงทุนซื้อมาหน่อยนึง ถ้า ถ้าเป็นแบบ dark กว่านี้ มันแพง ก็เลยมีความรู้สึกว่าแบบซื้อมาเล่นไม่ไหว ซื้อมาแบบลองทำอะไรอย่างเงี้ยไม่ไหว เพราะว่าคือถ้ากินไม่ได้คือไม่กินนะอิงอ่ะ เออ คือถ้าทำออกแล้วกินไม่ได้ก็แบบชิมแล้วก็ ทิ้งอ่ะ เสียดาย แต่ว่านี้ก็แบบเออกั้นใจซื้อมาอยากลองดูอ่ะ นะคะ ก็เดี๋ยว ก็เดี๋ยวมาดูว่ามันออกมาจะเป็นยังไงเนาะ โอเค แล้วเราก็มีวิปปิ้งครีม ใช่ มีติดตู้เย็นไว้เหมือนกัน ไม่รู้ติดไว้ทำไม โอเค เรามาลองทำกันเลยดีกว่า เริ่มจาก เมื่อกี้ดูคลิปวิธีทำมาแล้วก็ลืมไปแล้วอะ อ่ะ เอาตามมีตามเกิดแล้วกันเนาะ <laughs> โอเคจ้ะ ไป อันดับแรกก็ขออนุญาตตอกไข่ก่อนเลยแล้วกันเนาะ อืม เอาแตก จ้ะ แตกแล้วหนึ่ง แล้วไงอ่ะ แล้วก็ ยังไงดีอ่ะ ใส่น้ำตาลแล้วกันเนาะ จริงๆเขาต้องตีให้ไข่ฟูอ่ะ แต่ขี้เกียจอ่ะ ก็เดี๋ยวค่อยทยอยตีทยอยใส่ไข่อะไรไปอย่างนี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวลองดู ต่อไปก็ใส่วานิลานะคะ ใส่อะไรอีก ใส่ผงฟูนะคะ ใส่เกลือ ใส่เบกกิ้งโซดา แล้วก็ เทเนยละลายลงไปเลยก็ได้มั้ง เสียดายเนยจังเลย <laughs> อยู่ในแก้ว โอเค แล้วก็อ่ะคนก่อนแล้วกันเนาะ เสียงอาจจะแบบยังดังอยู่เพราะว่าน้ำตาลยังไม่ละลายนะคะ ใส่อะไรอีกเดียว ใส่ผงโกโก้ ใส่เท่าไหร่ก็ คิดเอาเอง <laughs> อ่ะ ใส่ไปเท่านี้พอไหมอ่ะ คิดว่าน้ำตาลละลายพอสมควรแล้วนะคะ แล้วเราต้องใส่อะไรอีกวะ อ๋อนม เทสูงฟองขึ้น <laughs> เพื่อฟองอากาศ ก็จะส่วนผสมจะเหลวขึ้นนะเนี่ย ไม่เหลวเป็นน้ำเลย อ๋อลืมใส่แป้งยังไม่ได้ใส่แป้งเนาะ แป้ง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 ไปหาแป้งก่อน ไม่มีแป้งเค้กนะคะ ก็เลยใช้แป้งอเนกเอา ไม่รู้จะ ออกมาแล้วเป็นประมาณไหน คือแบบ ขั้นตอนวิธีการทำเนี่ยอาจจะทำให้เชฟขนม เชฟเบเกอรี่รู้สึกแบบปวดหัวนะคะ ก็ถ้าดูคลิปอาอิง หลงมาดูคลิปอาอิงก็ทำใจนิดนึงแล้วกัน หมุนหมุนไปเรื่อยเลยเอา โอ้ย <laughs> กระเด็น มันเหลวไปไหมเนี่ย ไปแปลงสูตรเข้ามาแล้วก็ไม่ได้จำอัตราส่งอัตราส่วนด้วยนะ อ่า เป็นไงล่ะ เดี๋ยวก็ได้รู้ว่าจะได้ทำซอสต่อหรือไม่นะคะ คุณจะได้ไปต่อหรือเปล่า ได้แล้วไหมเนี่ย เหลวเหลว มาลุ้นกันค่ะ โอเคค่ะ ทีนี้ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่า จะรอดไหม แสดงว่าน่าจะได้ประมาณสักสองอัน สองอันพอ เหลวเปลวจริงๆ มีเรื่องจะสารภาพเหมือนกับว่า ใส่ผงฟูไม่พอ <laughs> ใส่น้อยไปครึ่งหนึ่ง ก็ไม่รู้ว่ามันจะ รอดไหม เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ เดี๋ยวเอาเข้าอบกัน โอเค เออ อาอิงกำลังคิดว่าเดี๋ยวเราจะลองแอบเอาช็อกโกแลตยัดดีไหมวะ ไว้ตรงกลางอ่ะ อืม เผื่อมันจะลาวาลาวา <laughs> นะคะ ใส่ไปสามเหรียญแล้วกันเนาะ อ่ะ โอเค พร้อมอบจ้ะ อันนี้ลงจากเตามาแล้วนะคะ ทำไมมันเหมือนไม่สุกวะ อ๋อ คือตรงกลางนี้มันก็จะน่าจะเป็นช็อกโกแลตที่เรายัดไว้ตอนแรกอะที่มันดันขึ้นมา แล้วจะดูยังไงว่ามันมันสุกแล้วหรือยังวะเนี่ย เดี๋ยวเรามาลองเอานางออกจากพิมพ์ดูนะคะ ไม่ไม่รู้ว่าจะรอดไหม แต่ว่าตรงกลางมันก็จะไอ้นี่แหละเหลวๆ เพราะว่าไอ้นี่ เรา เขาเรียกอะไรนะ เราใส่ช็อกโกแลตไว้ใช่ไหม นี่นะคะ หน้าตาเค้กของเรา <laughs> เดี๋ยวลองดู โอ้ยร้อน เอ่อ จะขออนุญาตเลอะเทอะนิดนึงนะคะ อันเนื่องมาจากว่า ตัวตัวช็อกโกแลตตรงเนี้ยมันทะลุข้างล่างแล้วมันไหล ช็อกโกแลตจะเยิ้ม เดี๋ยวขอเปลี่ยน อ้าว อ่ะ โอเค ดูดิ มันทะลุ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเรา มาดูเนื้อเค้กข้างในกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็น เค้กที่ กลิ้งออกมาประมาณนี้นะคะ จะกินแล้วแต่ว่าแบบติดหน้ากากแป๊บนึง หา หามีด อ่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูเนื้อเค้กก่อนที่จะ ลองทำซอสราดกันเนาะ มือเดียวอาจจะแบบไม่ถนัดนะคะ อืม โอ้ นี่ด้านใน นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบ เออ ลาวาอยู่ด้านในเนาะ โอเค เราก็ <laughs> เออ ใส่สูตรผิดมันก็ยังไหวอยู่ อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวขออนุญาตลองชิมนะคะ ตัว ตัวเค้กด้านในค่อนข้างฉ่ำนะอิงว่า อ่ะ เดี๋ยวให้ดู เนี่ยค่ะ ค่อนข้าง ไม่แน่ใจว่าแบบเห็นชัดไหมเนี่ย เออ เนี่ย ค่อน ค่อนข้างฉ่ำนะคะ มันแสงมันจะส่งทางไหน ช็อกโกแลตหยด <laughs> นี่ประมาณนี้ แสงหมด อืม นะคะ ประมาณนี้ ต้องให้ดูยังไงวะ เวลาแบบบล็อกเกอร์เขาทำกันอะ <laughs> อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ความ เห็นไหมอ่ะ มันไม่โฟกัสอ่ะ ถุงมืออาจจะแบบดูเลอะเทอะนิดนึงนะคะ อืมไม่เป็นไร ก็นี่นะคะ ความถามว่านิ่มไหม ค่อนข้าง หนึบนะ เออ เอาติดถุงมืออีก อ่า ขออนุญาตชิม โอ้ย ช็อกโกแลตก็ไหล มีนิ้วไหนไม่เลอะมั้งเนี่ย ขออนุญาตนะคะ <laughs> อืม โอ้ ผิดสูตรจริงแหละ กลิ่นไข่ยังอยู่เลย แต่ว่าแต่ว่าด้านด้านที่ใกล้ช็อกโกแลตก็จะมีกลิ่นช็อกโกแลตนะ แต่ว่าไอตัวเค้กเราอ่ะ มันยัง ยังดูแบบ กลิ่นไข่ยังยังยังมีคาวไข่อยู่นะคะ เดี๋ยวขอชิมส่วนที่เป็นเค้กอย่างเดียวไม่ไม่โดนลาวาเนาะ มันก็ มันก็ได้อยู่นะ แต่ว่า อาจจะต้องปรับเรื่อง กลิ่นนิดนึง เดี๋ยวขอเดี๋ยวขอชิมตรงท่อน ลาวา เนื้อเค้กจะ จะให้ความรู้สึก เอ่อ หนึบหนึบหนึบนะคะ ไม่ไม่ได้เป็นแบบเค้กแบบโอ้โหฟูชิฟฟ่อนอะไรแบบนี้เนาะ เพราะว่าเราไม่ได้แบบ เอ่อตีไข่ขี้เกียจ <laughs> ไม่ได้ตีไข่ให้มันแบบ ไอ้นี่ขนาดนั้น แต่ว่าก็นุ่มแล้วก็หนึบ ค่อนข้างไปทางหนึบแบบฉ่ำๆนะคะ เดี๋ยวอิงว่า ตัวเค้กก็อิงจืดไปนิดนึง เดี๋ยวก็มีกลิ่นยังมีกลิ่นคาวไข่อยู่ อาจจะแบบเพราะว่าปรับส่วนผสมแบบมั่วไง แต่ก็เมื่อเมื่อกี้คือกังวลมากเพราะว่า ใส่ ผงฟูกับเบกกิ้งอะไรนั่นน่ะ คือผิด ผิด ผิดปริมาณใส่น้อยเกินไปก็กลัวว่ามันจะไม่ขึ้นแต่ว่า ก็โอเคนะ ถือว่าแบบ นุ่มหนึบ เออ นุ่มหนึบ เป็นเค้ก เนื้อเค้กแบบนุ่มหนึบ แต่ว่า ตัวเนี้ยไอพอลดปริมาณน้ำตาลค่อนข้างเยอะก็เลยอาจจะหวานน้อยมากนะคะ เดี๋ยว ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวลองรอ ลองรอตัวเค้กเซ็ตตัวแล้วเดี๋ยวเรามาลองทำซอสราดกันดูนะ อาจจะดีขึ้น อาจจะแบบกินแล้วมันเข้ากันขึ้น เออ อ่ะ โอเค ถือว่าไม่ทิ้ง <laughs> ถือว่าพอพอไหวอยู่ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราให้นางเย็นแล้ว เดี๋ยวอาอิงทำซอส เดี๋ยวมา มาลองทำซอสกัน ค่ะ แล้วก็ถึงขั้นตอนการทำซอสนะคะ เดี๋ยวอาอิงจะ เอ่อใช้เวลาไม่น่าจะนาน เพราะว่า ขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่ เดี๋ยวใช้เอ่อ Dairy Whipping Cream นะคะ อิงใช้เป็น Dairy เนาะ เอ่อแล้วก็เอามาอุ่น แล้วก็ละลายตัวช็อกโกแลตเหรียญเมื่อ เมื่อช่วงก่อนหน้านี้ที่ที่เอาให้ดูนะคะ แล้วก็ใส่เนยคนให้เข้ากัน แล้วก็เทลงบนเค้ก เซตตัว รอเซตตัวนะคะ หรืออาจจะเอาไปแช่เย็นก็คือน่าจะจบละนะคะ แต่ว่าอันอันนึงที่ยังนึกได้ก็คือถ้าสมมติว่า เราจะทานเป็นช็อกโกแลตลาวาที่ตัวเค้กแบบ ตัดออกมาแล้วก็เป็นไหลเยิ้มๆอ่ะ อันนี้จะเหมาะกับทานตอนที่ตัวเค้กกำลังอุ่นๆร้อนๆ จะฟิน เพราะว่าถ้าใช้เป็นแบบที่อิงที่กำลังจะราดซอสอะนะคะ เอ่อ ตัวเนี้ย ถามว่าราดซอสแล้วกินแบบเยิ้มๆได้ไหม ก็ ก็โอเคแหละ แต่อาอิงถนัดทานแบบว่าตัว ตัวช็อกโกแลตที่เป็นซอสที่ top อยู่ข้างบนน่ะ เอ่อ เซตตัวแบบแข็งๆแล้ว เพราะว่าเป็น เป็นตัววิปปิ้งครีมใช่ไหม อ่า นั่นแหละ เดี๋ยวก็ทำเสร็จแล้วอาจจะแบบเอาไปแช่เย็นสักพักแล้วค่อยมาชิม หรืออาจจะชิมก่อนแล้วก็แช่เย็น เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราเอาเนยมาใส่เพิ่มความเงานะคะ เนยละลายจะหมดละ โอเค เอาละ เดี๋ยว เดี๋ยวพักไว้ให้ ให้เย็นสักนิดนึงแล้วค่อยเอาไปราดบนตัวเค้กแล้วกันนะคะ อ่าโอเคนะคะ อิงคิดว่า น่าจะ พอได้แล้วล่ะ เดี๋ยวเรามาลองราดซอสกันนะคะ สำหรับเค้กช็อกโกแลตลาวา ราดตรงกลางเนาะ มันไหลไหมเนี่ย อ่ะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้มันโดนเจาะไปแล้วอะ จริงๆเขาจะราดแต่ตรงกลางแล้วก็ให้มันไหล เดี๋ยวเดี๋ยวแช่เย็นให้เขาเซ็ตตัวก่อนแล้วเดี๋ยวออกมาชิมกัน เออ ซอสเยิ้มอะ ลาวาจริงๆค่ะ แทบจะล้นกล่อง โอเค เดี๋ยวรอเซ็ตตัวก่อนค่ะ ต้องตัด ต้องตัดลาวานางด้วยนะ ค่อนข้างแข็งเลยทีเดียว ไม่ใช่แข็งโป๊กนะ แต่แบบแข็งแบบแข็ง แข็งครีมอะค่ะ จะ แงะออกมาให้เพื่อนๆชมยังไงดี ซอสแบบ อืม <laughs> หนึบหนับแน่ๆ อ่ะ ประมาณนี้ นี่ โอเคหรือเปล่า <laughs> ถึงเวลาชิมนะคะ ขออนุญาตถอด นะ อู้ <laughs> เดี๋ยวจะ ขออนุญาตถอนมีดออกไปก่อน โอเค นี่นะคะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเอา ด้านในกัน เนี่ยค่ะ พอพอไปแช่ตู้เย็นแล้วเขาจะเซ็ตตัวใช่ไหมพวก วิปครีมอ่ะ อืม มันก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งระหว่าง กับก่อนหน้านี้ที่แจ้งไปก็คือ ถ้าจะเป็นช็อกโกแลตลาวาจริงๆก็คือต้องทานแบบตอนอุ่นๆใช่ไหม มันก็จะแบบไหลเยิ้มเนาะ ขออีกคำ <laughs> เอาแบบ เอาแบบตรงไอ้นี่ด้วย มันก็ได้นะ ตอนแรกที่บอกว่าตอนที่เป็นเนื้อเค้กอะค่ะ ที่ว่ามันจืดแล้วก็คาวอะ แต่พอ กินพร้อมกับตรงซอสอะ อาอิงว่า ก็พอไปได้นะ พอไปวัดไปวาได้ <laughs> พอไปวัดไปวาได้แหละ เออ แต่มีความ ไอมีความรู้สึกกับตัวตัวซอสนิดนึง อาจจะเป็นเพราะตัว ช็อกโกแลตเหรียญเหรียญก็ได้ที่เราเอามาใช้ อืม จะบอกว่าไงดี ความขม เออ ความขม มันยังรู้สึก ติดหวานอะ ไม่ ไม่ได้ติดขม อ๋อ ลืมโรยผงช็อกโกแลตใช่ไหม ต้องโรยได้ไหม <laughs> โรยทันไหมวะ โรยตอนนี้ทันหรือเปล่า ไม่ทัน โอเค กิน <laughs> ไม่สนละ กินนะคะ อืม มัมมัม ชัดไหมนี่ คือไม่รู้ว่ามันโฟกัสยังไง นี่ หนาแล้วเนี่ย <laughs> เพราะว่าเป็นอันที่เราตัด ชิมตอนแรกใช่ไหมคะ พอตรงที่ว่างอ่ะ ก็เท หรือเพราะใส่เนยเยอะไปวะ เป็นรสชาติที่พอทานได้นะคะ เป็นสูตรที่กินคนเดียว กินได้คนเดียว แต่ว่ายังติดอยู่ แต่ว่าไม่รู้ติดอะไร นึกไม่ นึกไม่ออก มัน มันให้ความรู้สึกคล้ายช็อกโกแลตหน้านิ่ม แต่ไม่เหมือน ไม่เหมือนกันนะ เลยเพราะ เพราะอันนี้ เพราะอันนี้มันจะเป็นรสของอารมณ์ประมาณช็อกโกแลตมูส แต่ว่าเรา เราไม่ได้ตีวิปครีมจนฟูไง เออ แต่ว่า มันก็จะคล้ายๆคล้ายกันอะ <laughs> ของคาวแล้ว ของตรงนั้นเนี้ยทำทั้งวัน ทำแล้วก็แบบไปหลับรอ อืม แล้วก็ ยังไม่ได้กินของคาวเลยค่ะ ถามว่าของคาวมีไหมสั่งมาแล้ว ไม่ถนัดของคาวอย่างแรงก็เลย สั่งเป็น หมูกระทะ <laughs> สั่งเป็นหมูกระทะมาแล้วเว้ย เดี๋ยวให้ดู เอาละค่ะ เราจะร่ำ ร่ำราคลิปนี้กันด้วย <laughs> อาหารเย็น นี่ นี่ อืม โอ้โห หน้าตาดีจริงๆ